แล้วก็จิ้มลิงก์ด้านล่างกดเพิ่มเพื่อนให้หน่อยนะครับ ให้ไปยังคะยังครับผมนะสวัสดีคุณสุขปานใจนะครับขอให้ถูกอีกเด้องวดนี้นะครับสาธุพี่น้องนะครับบอกแล้วผสมพรปากนะครับเนาะขอให้ทุกคนนะครับโชคดีนะทุกคนถือผมก็ถือนะครับผมถือทุกคนก็ถือนะครับเนาะขอให้ดวงนะครับขอให้ดวงเขามันไปน้ำกันได้นะครับนะ เบิ่งจนหลับคามือถือตัวไหนครับอาจารย์นะครับ <laughs> อ่ะมานะครับผม อ่ะเปิดเลยนะครับ มา ดีครับดีครับดีครับ มาพี่น้อง นะเปิดแท้เปิดแท้นะครับอ่ะรัฐบาลนะครับรัฐบาลดีค่ะกินง่ายอยู่ง่ายค่ะเมนครับผมนะ นะครับ กินง่ายอยู่ง่ายพี่น้องมาครับ ติดตามตลอดครับนะครับขอบคุณหลายๆครับผม ได้แน่นอนมา อ่ะเอาตัวหน้าไปก่อนทุกคนนะเอาตัวหน้าไปก่อนนะครับ อยากถึงเลขบ้างครับอาจารย์นะครับผม นะ นะถือเรียกแม่นบอกครับถือเรียกนะเรื่องเลยนะครับเรื่องเลยดวงก่อนนะครับดวงก่อนนะครับ ต้องมีดวงนะครับต้องมีดวงแล้วก็บอแมนหนึ่งเลยก็คือต้องมีงบนะครับต้องมีงบก่อนนะครับมีงบต่อมาก็ต้องมีดวงนะครับผมนะ งบและดวงมาพร้อมกันพี่น้องนะครับถามว่า เอาแต่ดวงได้บอนะครับงบหน่อยนะครับได้ครับได้คือกันแต่ว่าก็ต้องทาแน่จักหน่อยนะครับสำหรับท่านใดที่เนาะงบหน่อยนะครับงบหน่อยงบพ่อมีนะครับก็ค่อยๆไปแล้วกันนะครับอย่าเครียดหลายพี่น้องนะครับอย่าเครียดหลายนะ ซื้อมันก็มีเถือกแล้วก็บ่ถือกเนี่ยแหละครับผมนะว่ามีดอกผู้ใดซื้อเรียกเป็นปีแล้วถือเป็นปีนะครับก็อาจจะมีครับแต่ถามเพิ่นเบิ่งไปนะครับมันคุ้มบ่นะครับกับการที่ คุณเล่นเป็นปีแล้วถือเมื่อปีเลยนะครับมันคุ้มบ่นะครับบางท่านคือแบบขอแค่ถูกนะครับถือโตกันนะครับเล่นหลายๆมันก็บ่คุ้มนะครับถามว่าถูกเลขมาเป็นปีโอ้ค่อยถือเลขเป็นปีนะครับ ลองมาคิดคำนวณเบิ่งไปว่าอันที่ถือเนี่ยมันคุ้มบ่ <laughs> นะครับบางท่านนะครับจมบ่ถือเลขโอ้ยคุณเตยบ่ถือเลขจักเถื่อเลยนะครับเล่นโตสองตัวครับนะเล่นตัวสองตัวต้องใช้เวลานะครับดวงด้วยนะครับถ้าเล่นตัวสองตัวนี้ดวงนะผมว่าต้องดวงอีหลีครับหรือบางท่านเล่นแต่เลขสามตัวนะครับนะเดี๋ยวเล่นหลายตัวผมบ่ได้ว่าดอกนะครับ <laughs> เล่นงวดละคู่เล่นงวดละชุดนะครับชุดสองชุดนะครับอาจจะถูกครับนะแต่ต้องผ่าเวลาแน่นะครับอาจจะมีดวงบ้าง อ่ะ8 8พี่น้องนะครับนะ ตัวหน้านะครับ8พี่น้องจ๋านะครับตัวหน้า8พี่น้องพิมพ์ต่อไทยให้ผมแน่นะครับทุกคนคิดว่า8อะไรครับ85 82 80นะครับ81นะคุณมนตรีนะครับคุณพรธิดานะครับ85น่าจะเลข89ครับผมนะไม่น่าจะสูงขนาดนั้นครับอ่ะใบหายยังน้อยพี่น้องนะครับไม่ใช่เลขสูงนะครับเป็นเลขต่ำนะเลขด้านหลังนะครับเป็นเลขต่ำ แต่กับบ่ต่ำหลายนะครับ เป็นเลขต่ำนะ80นะครับโอ้ทุกคนเตะใส่แต่80เหมือนเลย <laughs> นะครับเตะใส่80เหมือนเลยนะครับนะผมมาแล้วงวดนี้คนสิมาเลขศูนย์หลายยังวะ นะ ตอนนี้ทุกคนได้เลขศูนย์มากี่คู่แล้วครับ ลอตเตอรี่ตอนนี้ทุกคนได้เลขศูนย์มากี่คู่แล้วผมถามก่อน02ได้ไป 02ได้ไป บางคนตาม02เลขตัวเก่านะครับนะ เล่นได้ครับเล่นได้นะเอาที่ใจเข้ามานะครับ05เอายัง08มียังนะครับ07มีไป นะครับนะ มีคนชอบเลขศูนย์เยอะเลยนะครับยางเบิงที่หลังมือนี่นะลอตเตอรี่เลขศูนย์บ่เหลือพ่อตัว00ยังบ่เหลือพี่น้อง นะครับ00ยังไม่มีนะลอตเตอรี่อ่ะ สวัสดีคุณวิมลนะครับสวัสดีครับอ่ะเฉลยพี่น้องจ๋าขอทุกคนโชคดีนะครับเฮงๆปังๆร่ำรวยเด้อนะครับนะโชคดีคืนนี้ฝันดีนะครับมื้อนี้คืนนี้ฝันดีนะครับนอนรับฝันดีนอนรับให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นให้ได้เงินแสนนะครับนะโชคดีรวยๆเฮงๆปังๆนะครับนะ ทุกคนคิดว่าเลขอะไรจ้า มาแล้วมาแล้ว ครบแล้วจ้า000 หาลอตเตอรี่06ตัว <laughs> เลขจุดระหว่างรัฐบาลนะครับ ตามนี้ครับตามนี้16 มิถุนายน 2565ครับ802ใบค่ะนะครับ80แท้นะครับนะ80 80เอาไปตัดเล่นเอาจ้าทุกคนนะครับ80ตัดเล่นเอา ทีนี้นะใครไม่ทันรัฐบาลคู่ไหนแจ้งผมตอนนี้นะครับนะถ้าไม่มีนะถ้าไม่มีใครพิมพ์ว่าไม่ทันนะครับ นะถ้ามีคนที่ ทันนะ ขันมีคนที่บ่ทันแนวทางรัฐบาลนะครับฝ่าพิมพ์ขึ้นมานะครับเดี๋ยวผมจะ ปิดไลฟ์สดแล้วนะครับหิวเข่า8228ครับ นะครับ838นะครับ82ตัวเปิดค่ะไม่ทันตัวไหนพิมพ์ขึ้นมาครับตัวเปิดก่อนดัง3ตัว ตัวเปิดก่อนดัง3ตัว3ชุดนี้ไม่ทันตรงไหนพิมพ์ขึ้นมาครับ นะครับเดี๋ยวย้อนหลังให้1ชุด ตัวเปิดค่ะนะครับไม่ทันตรงไหนครับพิมพ์ขึ้นมา82อันแล้วค่ะอาจารย์นะครับ ไม่ทันค่ะ ไม่ทันตรงไหนวงเล็บให้ผมหน่อย ขอตัวก่อนดังจ้านะครับก่อนดังมาแล้วครับ นับ1 ถึง 5นะครับปิดแนวทางชุดระวัง ไม่ทันตัวเปิดนะป๊าดบอทันตัวเปิดตั้งบักหลายคน เดี๋ยวได้รู้กันครับตัวเปิดเลขอะไรนะนับ1 ถึง 5ปิดแนวทางชุดระวังนะครับนับ1นับ2นับ3นับ4นับ5นะครับขอให้ทุกคนโชคดีนะครับไม่ทันสักอย่างค่ะนะครับ โอ้ย นะครับย้อนหลังอีกเยอะเลยนะ เอาไปก่อนนะครับแนวทางตัวเปิดนะตัวเปิดรัฐบาล ผมว่าขันไพ่ อันนี้นะครับ สำหรับท่านไหนที่แบบ เพิ่งมาเห็นตัวนี้นะครับ ผมว่าน่าสิบท่านเลยล่ะนะครับนะน่าจะดังไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับคิดว่า นะครับตัวเปิดรัฐบาลนะครับตัวเปิดรัฐบาล25นะครับ2552ครับตัวเปิดรัฐบาลนะ2552มาไม่ทันเลยนะครับ2552ครับตัวเปิดรัฐบาล ค่ะแต่ไปหาเลขศูนย์อยู่ค่ะ <laughs> ผมว่าแล้วมีคนมักเลขศูนย์หลายหลายยังไง หนูไม่ทันตัวเปิดนะครับ นะ ย้อนหลังให้หมดเลยครับ ตัวเปิดรัฐบาล25ก่อนดัง85ตัวเปิดรัฐบาล25ก่อนดัง85 3ตัว508เลขมันจะวนๆเวียนๆอยู่นี้แหละ และก็เมื่อนี้นะครับเลขระหว่าง82ครับ นะเลขมันจะวนๆเวียนๆนะสังเกตดีๆครับ นะเลขรัฐบาลวันนี้ นะครับมี2มี5มี8มี0ครับ มี4ตัว มี4ตัวครับ นะ มี4ตัวครับมี2มี5มี0มี8ครับมี4ตัว นะสังเกตดีๆแล้วสรุปเอา นะครับมักตัวใดใส่เลย นะครับตัวเปิดนะครับย้ำอีกรอบตัวเปิดรัฐบาล25ก่อนดัง85 3ตัว508ตามนี้ครับขอให้ทุกคนโชคดีนะ เดี๋ยวผมไปแล้วนะครับโชคดีนะ โชคดีทุกคนครับโชคดีทุกคนนะไปแล้วนะครับ3ตัวคุณแม่จ๋า3ตัว508นะครับ3ตัว508ป้าจัดตรงอาจารย์ทุกตัวเลยนะครับ2508แมน กับเด่นนะครับ ตามนั้นประมาณนั้นเลย บอนะครับคือ2585 08แมน ขอให้ทุกคนโชคดีนะไปแล้วนะครับสนใจสบู่ค่ะ คุณพิมพ์วิภานะครับครับผม ครับตามนั้นครับตามนั้นเลย2585นะครับโชคดีทุกคนนะโชคดีครับโชคดีเนาะโชคดีครับ ไปแล้วจ้ะ